สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคะ แล้ววันนี้ OneManOneEngine ก็พาคุณผู้ชมนะครับ มาอยู่ในบูธของ Toyota นะครับ และวันนี้ผมจะพาไปดู Toyota GR Yaris นะฮะเขามีการแบบทำสีนะฮะใส่เป็นสีดำสีแดงสีขาวนะฮะคือสวยจริง เดี๋ยวพาไปดูตัวจริงนะฮะใกล้ๆกันเลย ไปดูกันเลยครับ
GR Yaris นะครับเป็นสปอร์ตแฮชแบ็กสามประตูสมรรถนะสูงนะฮะที่ได้รับการถ่ายทอดพันธุกรรมจาก World Rally Championship นะฮะหรือว่า ดับเบิลยู อาร์ ซี นะครับเขาจะอัดแน่นด้วยเทคโนโลยีจากสนามแข่งนะฮะและพัฒนาขึ้นจากความเชี่ยวชาญในการแข่งระดับโลก เครื่องยนต์ที่ให้มานะครับเป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด หนึ่งจุดหก ลิตรนะครับสามสูบแถวเรียง ให้พละกำลังสูงสุดที่ สองร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้า และแรงบิดสูงสุดถึง สามร้อยหกสิบ นิวตันเมตรนะครับ และพละกำลังทั้งหมดจากเครื่องยนต์จะถูกถ่ายทอดผ่านทาง ระบบขับเคลื่อน สี่ ล้อสไตล์สปอร์ต จี อาร์ โฟร์ นะฮะ ประสานกับการทำงานควบคู่กับเกียร์ธรรมดาแบบ หก จังหวะ และทำความเร็วสูงสุดได้ถึง สองร้อยสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เมื่อจอดอยู่ข้างๆผมเนี่ยนะฮะสีเขาสวยมากๆเลยนะฮะไฟหน้าก่อนเลยนะครับ นี่ โอ้โห ไฟหน้าตรงนี้นะฮะเป็นแบบ แอล อี ดี นะครับสามช่องนะฮะอยู่ตรงนี้ นี่แล้วตรงนี้ก็เป็นขอบเป็นสีเงินๆอย่างนี้นะฮะแล้วก็ด้านล่างนะครับ เป็นไฟ daytime running light นะฮะนี่ดูช่องด้านล่างนะครับ ด้านล่างเป็นไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ที่เนี่ยฮะตรงนี้มีการตกแต่งคล้ายๆกับคาร์บอน Kevlar นะฮะ แล้วก็แบบเหมือนติดเป็นสติ๊กเกอร์สีดำนะครับ ทับลงไป ชิ้นส่วนที่เห็นเป็นสีแดงๆ ตรงนี้ก็คือเป็นสติ๊กเกอร์นะฮะ ก็คือเหมือน wrap มานะครับ แต่สวยนี่แล้วดูช่องตรงนี้ครับ นี่ดูช่องดักลมตรงนี้ฮะโหนี่นะครับ ตรงนี้ก็เป็นโลโก้ของ Toyota นะครับ ตรงนี้เป็นแบชโลโก้คำว่า จี อาร์ นะฮะ เนี่ยครับ นี่เป็นไฟตัดหมอกนะครับ แล้วก็ด้านล่างนะครับก็เป็นช่องดักลมนะครับ เป็นแบบหกเหลี่ยมนะฮะ ลายรังผึ้ง นี่ฮะ ดูไฟหน้าครับชัดๆซีรีส์ยางที่ให้มานะครับ เป็นขนาด สองสองห้าทับสี่สิบ แซด อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นยางมิชลินนะฮะ ดูดูคาลิเปอร์เบรกฮะ คาลิเปอร์เบรก มีเขียนว่า จี อาร์ นะครับ แล้วก็โอ้โห ดูดิฮะ เบรกเต็มซุ้ม เกือบเต็มซุ้มอะครับ แล้วก็ด้านข้างฮะ แบชติดโลโก้ว่า จี อาร์ กระจกมองข้างนะครับ เป็นสีดำเงา นี่ตรงนี้ติดเป็นสติ๊กเกอร์นะฮะ GR Toyota Gazoo Racing นะครับ ให้ดูเป็น detail ภายนอกก่อนฮะ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าเปิดได้ไหมนะครับ เราจะพาไปดูภายในนะครับ เสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามนะครับ แล้วก็นี่ฮะที่หลังคาด้านบนตรงเนี้ย เนี่ยฮะเป็นคาร์บอนนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคาร์บอนแท้ๆป่ะฮะ นะครับ แต่สวยนะครับสวยมาก แล้วก็ด้านบนก็มีการติดสติ๊กเกอร์ คำว่า GR ด้วยครับ แบบนี้เลยนะครับ นี่เป็นฝาถังน้ำมันนะครับ ไฟท้ายสวยมาก นี่นะฮะข้างหลังมี เป็นสติ๊กเกอร์นะฮะ GR Toyota Gazoo Racing แล้วก็เป็นท่อนะครับ ท่อออกคู่ นี่ ดีไซน์ไฟท้ายของ Toyota GR Yaris นะครับ สวยมาก เนี่ยดูดูเส้นสายตั้งแต่ตรงนี้นะฮะ ไล่มา ไล่มาลากยาวมา สวยไหมครับ ตรงนี้น่าจะเป็นในส่วนของไฟถอยเนาะ ไฟถอยเหมือนยังเป็นหลอดไส้อยู่นะครับ แบชโลโก้ GR Yaris นะฮะ ด้านล่างก็เป็น จี อาร์ โฟร์ นะฮะ ชิ้นส่วนของสปอยเลอร์นะฮะ นี่ตรงนี้ครับเป็นสปอยเลอร์ แล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามนะครับ ให้ดูไฟท้ายอีกข้างนะครับ เราจะไม่ได้พูดถึงในเรื่องของออปชันหรือฟังก์ชันอะไรนะฮะ ก็คือจะเป็นการพาดูพาชมนะฮะ ซึ่งไม่ได้เห็นได้บ่อยๆนะครับใน Toyota GR Yaris นะครับ แล้วยิ่งทำทำสีหรือ wrap สติ๊กเกอร์มาแบบเนี้ย ขับไปบนถนนนะเด่นมากๆเลย แต่ลองดูด้านหลังมาฮะ เก็บของได้มากน้อยแค่ไหน เพื่อแบบถึงเราจะเป็นรถซิ่งนะฮะ แต่ไปไหนมันก็ต้องแบบมีสัมภาระบ้างนะครับ ก็ยังเป็นแบบ manual นะครับ แต่ก็มีโช้คมาให้ ไม่ได้เปิดแล้วแบบรู้สึกหนักอะไร ตรงนี้นะฮะก็เป็นช่องบังสายตานะครับ เก็บของได้ประมาณนึงนะฮะ วางกระเป๋าได้ประมาณ สองถึงสาม ใบนะครับ ไม่ได้มีที่เก็บของที่เยอะมาก แต่ก็พอใช้ได้นะฮะ รถแรงๆนะฮะ ไม่ต้องเก็บของเยอะแยะหรอก โห ดีไซน์ของไฟท้าย สวยมากนะครับ เดี๋ยวพาไปดูภายในกันบ้างครับ มาเปิดออกมานะครับ นี่เลยกระจกแบบ frameless door นะครับ ตรงนี้เป็นวัสดุแบบเป็นพลาสติกนะฮะ แต่ว่าชิ้นส่วนของตัวนี้นะฮะ เป็น Alcantara นะครับ เนี่ยเป็นพลาสติก ตรงนี้เป็นพลาสติกนะครับ นี่พวงมาลัย พวงมาลัยสวยมากนะครับ เป็นพวงมาลัยหุ้มหนัง ตรงนี้เป็นแบบ กลมๆนะฮะ เป็นโตโยต้าเป็นแบบกลมๆ จริงๆอ่ะโตโยต้าน่าจะทำพวงมาลัยเป็นดีไซน์แบบนี้เลยนะฮะ ในทุกๆรุ่นเนี่ย ผมว่ามันจะสวยมากขึ้น เพราะว่าผมว่าในหลายๆรุ่นพวงมาลัยโตโยต้าไม่ค่อยสวย นี่ตรงนี้มีแบชโลโก้ว่า GR นะครับ หน้าจอตรงนี้ฮะ เป็นแบบอนาล็อก แล้วก็ไฮไลท์นะครับ นี่ดูที่เบาะครับ ดู detail เบาะ นี่ดูที่หัวเบาะนะครับ มีปักนะครับ เป็นโลโก้ จี อาร์ เบาะดีไซน์สปอร์ตมาก เนี่ยนะครับ ด้านข้างตรงเนี้ย เนี่ยตรงนี้นะฮะใช้เป็น Alcantara นะครับ แล้วก็เดินด้วย stitching สีแดงเต็มไปหมดเลยครับ เบาะคือสปอร์ตมาก ฮะแต่ก็ยังเป็นแบบ manual อยู่นะครับ นี่ ต้องปรับเอนหลัง เป็นแบบ manual อยู่นะครับ นี่นะครับเป็นชิ้นส่วนของเกียร์ แล้วก็เบรกมือนะครับ หน้าตาประมาณนี้เลยภายใน ข้างหลังก็ยัง เป็นสองบวกสองนะครับ ยังพอนั่งได้อยู่ เดี๋ยวผมลองพับมาให้ดู
เพื่อนำทุกท่านสู่การเปลี่ยนแปลงในของ
นี่นะฮะ
Lexus ที่จะ
แล้วก็ข้างหลังเนี่ยเบาะด้านหลังเนี่ยพับได้ด้วยนะครับ พับได้ด้วย
Lexus Redesign เราพร้อมแล้วที่จะพาทุกท่านไปร่วมสัมผัสเอกลักษณ์และจิตวิญญาณแห่ง Lexus ค่ะ
โคตรสวย
Lexus เอ็ม เอส Revolution ครั้งแรกของ The All New
ดูฝั่งผู้โดยสารด้านข้างคนขับมั่งฮะ
ก็สามารถเดินทางแบบไร้กังวล
นี่นะฮะ เสียดายอ่ะ คือแบบ ชิ้นส่วนนะฮะ ยังเป็นแบบกึ่ง soft touch อยู่ แต่ถ้าเพื่อความแรงนะฮะ แล้วก็ความ limited เนี่ย รับได้นะ เนี่ยฮะ ดูหัวหมอน อืม แล้วก็ดูนี่นะฮะ นี่ โห สัมผัส สัมผัสดีนะฮะเบาะ นี่นะฮะ แผงข้างประตู สวยมาก วางเป็นแก้วได้เล็กๆน้อยๆนะฮะ
รถยนต์ไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ frameless door เมื่อกี้ไม่เห็นนะครับ นี่ที่โคมไฟ ที่โคมไฟหน้านะครับ
ผสานกับการออกแบบ
ดูดูรายละเอียดตรงนี้ครับ
ให้กับ Lexus
สวยมาก
อี ใช้
คล้ายๆกับ ตาเรานะฮะ ที่แบบเขียนเป็นมัสคาร่าไหมฮะ
มาพร้อมแบตเตอรี่ความจุ
พอเป็นดวงตาแบบเข้มๆเท่ๆ แล้วก็ปัดมัสคาร่านะฮะ เพิ่มความโฉบเฉี่ยวเล็กน้อย
ชาร์จหนึ่งครั้ง
ลองให้ดูกันแบบไกลๆบ้างนะครับ จะได้เห็นมิติของตัวรถที่ชัดมากขึ้นนะครับ
ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ OneManOneEngine ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ